Madam Kapi Tanner นะคะวันนี้เรามา ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สด ชมช่อมะม่วงค่ะเพื่อนๆ นะคะนี่ช่อมะม่วงของเราในบริเวณบ้านของเรานะคะเพื่อนๆจ๋า อยากให้เพื่อนๆชมว่ามันดกมากขนาดไหนนะคะ แป๊บหนึ่งจะทดลองเสียงก่อน ลองเสียงก่อนนะคะ มะม่วงเราดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ดกขนาดไหน ต้นที่เราเห็นอยู่นี่คือมะม่วงแรดนะคะ ในบ้านเราก็จะมี หลายสายพันธุ์นะคะ มีมะม่วงแรดแล้วก็มะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็มะม่วง อกร่องนะคะ อกร่องมีแค่ต้นเดียวนะคะ แรดก็มีต้นเดียวเหมือนกัน เพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะรับชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปชมค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เทสเสียงก่อนนะคะ เทสเสียง เสียงดีไหม โล test โล test ได้ยินกันไหมคะเพื่อนๆ ได้ยินกันไหมคะ วันนี้ Madam Kapi ไลฟ์สดค่ะ ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เห็น มะม่วงมันช่อสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ลูกมันนะเราไว้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า จะติดมากมายขนาดไหนนะคะ เราจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งว่า จะดกมากไหมนะคะ ขอบคุณสำหรับ2 ล้านดวงใจนะคะ ที่มารับชมกัน นี่เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆกันแล้วนะคะ นี่นะคะ หลายต้นค่ะ มีมะม่วงอกร่อง มะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็เขียวเสวยนะคะ แล้วก็มี น้ำดอกไม้มันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ 5 ล้านดวงใจที่อยู่กับเรานะคะ เราจะกลับข้างให้ดูนะคะว่า มะม่วง ของเรามีออกดอกเยอะ แล้วก็ดกมากนะคะเพื่อนๆ ปีนี้เห็นว่าของใครก็ดกแทบทุกคนเลยนะคะ เนี่ย ต้นนี้มะม่วงแรดนะคะ มะม่วงแรด เนี่ยให้ชมใกล้ๆเลยใกล้ๆเพื่อนๆ ขอบคุณ4ล้านดวงใจนะคะ ที่มามอบ กำลังใจให้ Madam Kapi นะคะ ดกจริงๆนะคะ นี่ดก ดกของดอกของเขานะคะ ก็คอยดูว่า ออกดอกขนาดนี้แล้วก็จะติดลูก มากขนาดไหนนะคะ จริงๆแล้วเรา Madam Kapi เองชอบมะม่วงแรดนะคะ มันมีรสชาติแปลกออกไปคือ มันก็จะไม่หวานมาก มันจะมีรสเปรี้ยวปนอยู่นะคะ ก็อร่อยนะคะ เราจะทำน้ำปลาหวานก็อร่อย เราจะ กินสุกก็อร่อย แต่ว่าตอนดิบๆนี่ก็เอามายำนะคะเพื่อนๆ โอ้ยแซ่บมากเลย เนี่ย มะม่วงแรดของเรานะคะ เนี่ยกำลังโอ้โหออกช่อเต็มต้นไปหมดเลยค่ะเนี่ย ขอบคุณ6ล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นาน ขอบคุณ9ล้านดวงใจนะคะ นานมากเลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยเห็นช่อมะม่วงมัน เยอะนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะให้ดูทีละต้นเลยค่ะเพื่อนๆ จากมะม่วง แวะดูมะพร้าวหน่อยนะคะ ก็มีมะพร้าวอยู่ 2-3 ต้นนะคะในบ้าน เนี่ย มะพร้าวน้ำหอม ขอบคุณ10ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากเลย ใช่ค่ะใกล้แล้วค่ะมันมีหลายรุ่นนะคะ น้องอา โอ้โหอ่านไม่ออกค่ะภาษาอังกฤษ พี่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษค่ะ อันต้นนี้ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะเนี่ย น้ำดอกไม้สีทอง ทีนี้ต้นอื่นของเราเนี่ย มันก็มีลูกบ้างนะคะเพราะว่ามันออก ไม่เท่ากัน ออกไม่พร้อมกันว่างั้นเถอะออกไม่พร้อมกัน ขอบคุณ8 ล้านดวงใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องตั้มโอ้อย่างนี้เขายังชั่วหน่อยได้อ่าน บ่าวอุบล อ๋อน้องบ่าวอุบล พี่ก็คนอีสานเหมือนกัน คนอีสานนะคะคนโคราช คนโคราช มีต้นนี้มะม่วงแรด นี่มะม่วงที่มันออกตอนแรกนะคะนี่มะม่วงน้ำดอกไม้ สวัสดีค่ะครูโย นี่มะม่วงในบ้านค่ะครูโยค่ะ อันนี้มะม่วงแรดมีอยู่ต้นเดียว ไม่ออกช่อ แล้วก็ไม่ออกลูกมา3 ปีแล้วค่ะปีนี้ดกมากเลยเนี่ย ดอกมันนะคะ <laughs> ช่อมันนะคะดก อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ค่ะที่มันออกรุ่นแรกๆมันก็เป็นลูก ช่อเยอะมากค่ะครูโย เนี่ยเป็นลูกบ้างแล้วก็เลย ว่างๆก็เลยเอาถุงมาห่อดู ว่ามันจะทนความร้อนได้ไหมนะคะนี่ น้ำดอกไม้สีทอง ก็มีอยู่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็มะม่วงเขียวเสวย แต่ที่มีลูกแล้วก็คือ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ คิดว่าจะติดอยู่นะคะครูโย บ่าวอุบล มะม่วงบ้านพี่นี่มีลูกแล้วนะคะนี่ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอันนี้ มะม่วงเขียวเสวยค่ะเรามีเขียวเสวย เขียวเสวยนี่ดอกมันสวยมากนะคะนี่ขอบคุณ9 ล้านดวงใจค่ะที่เข้ามา รับชมนะคะ อันนี้มะม่วงเขียวเสวยค่ะ เขียวเสวยก็ ดอกก็เยอะนะคะ แต่ต้นมันก็หลายปีนะคะ นี่ 4-5 ปีได้แต่ เราก็ตัดเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเหลือขายบ้างค่ะ ไม่ได้ว่ากินหมด อันนี้ก็ติดเฉพาะ ต้น น้ำดอกไม้ค่ะครูโย อันนี้เขียวเสวยก็ ช่อก็เยอะมากเลยนี่ ออกช่อเยอะมาก อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ใกล้ๆเลย บางคนเขาไม่มีมะม่วงนะคะ จะได้เห็นว่าดอกมันเป็นยังไง แม่ขอบคุณครูโยมากเลยนะคะ ที่พาไปชมต้นหมาล่า แม่ได้ยินแต่ชื่อนะคะมาหมาล่า แต่ไม่เคยเห็นต้นมัน ต้นไม้แปลกๆนี่ต้องขอบคุณช่องครูโยนะคะ ครูโยลูกชาวสวน ขอบคุณบ่าวอุบลด้วยนะคะบ่าวอุบล ไม่ต้องอิจฉาค่ะบ่าวอุบลค่อยเป็นค่อยไป นี่ค่ะต้นนี้ก็ นี่ค่ะติดลูกแล้วค่ะครูขา แต่ว่ามันติดไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ตามธรรมชาติของมัน ร้อนๆหนาวๆนี่ต้นเนี่ย 2-3 ต้นนี้ออกก่อนเพื่อนเนี่ย นี่เราก็มีต้น อีกต้นนี้ก็คือ เขียวเสวยค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยก็ ช่อนี่ออก โอ้โห ถ้าภาษาโคราชบอกสะออนเลยอะ ถ้ามันติดหมดนี่นะ ครูโยถึงขั้นตายเลยนะคะนี่ ถึงต้นมันนะคะ ถึงขั้นตาย ถ้ามันติดหมดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณมากเลย เขียวเสวยนี่ก็ติดลูกแล้วนะคะ เนี่ยเห็นลูกมันนะ2ลูกเนี่ย เห็น เราเป็นชาวสวนนะคะ พอเห็นลูกผลไม้ออกเราก็ภูมิใจดีใจ ดีใจไปกับมัน เอาทีนี้เรามีต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ คือ มะม่วง อกร่องนะคะ อันนี้โบราณเลยแหละ ต้น มะม่วงโบราณ ดิบๆลูกสีเขียวจะเปรี้ยวมากนะคะ แต่ว่าถ้าพอสุกแล้วนี่หวานหอมนะคะ มะม่วงอกร่อง เนี่ยค่ะสวย อันนี้ก็ดกเต็มต้นเหมือนกัน ดูต้นมันนะคะ มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็ใช้วิธีแบบโบราณนะคะ เอาปูนที่กินหมากนะคะ ปูนแดงค่ะ ผสมกับน้ำแล้วก็มา ลดที่ต้นมัน ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลเท่าไหร่ แต่มันก็ยังไม่ตายนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อากาศก็เริ่มจะร้อนแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องนอนเฝ้าจ้ะ มันอยู่ในบ้าน มะม่วงอยู่ในบ้าน แต่ถ้าอยู่ในสวนก็หายเหมือนกัน อันนี้มันอยู่ในบริเวณบ้านของเรานะคะ ก็เลยไม่ต้องเฝ้า อันนี้ติดลูกแล้วเห็นไหมนี่ นี่ ต้นเนี้ย ต้นนี้ติดลูก นี่ลูกเริ่มจะใหญ่แล้วนี่ ทั้งมีติดลูกทั้ง ออกดอกใหม่ๆเนี่ยค่ะ ออกช่อเนี่ย มันมีหลายรุ่นมากเลยเนี่ย มันก็เลยทำให้ดูแลลำบาก เนี่ยลูกเริ่มโตแล้วนะคะนี่ ต้นนี้ ลูกเริ่มโตแล้ว แต่ต้นนี้มันจะมีสองลูกที่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ลูกใหญ่นะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมนะคะนี่ เนี่ย เราห่อไว้ในต้นนี้ ต้นนี้ เอาลูกนี้ให้ดูกันแล้วกัน คือถ้าเราไม่ห่อนี่ก็จะมีแมลงวันทองนะคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะว่า ลูกใหญ่มากนี่ เทียบกับลูกที่เป็นทีหลัง มันมีลูกใหญ่นี่สองลูกที่ใหญ่สุดนะคะ นี่ลูกทีหลังก็จะเล็กลงมา ขอบคุณมากค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณมาก อันนี้ก็ น้ำดอกไม้มันนะคะ น้ำดอกไม้มันส่วนมากเขาก็จะกินดิบๆนะคะเพื่อนๆ กินดิบๆ มีค่ะ รังมดแดงก็มี รังมดแดงมีเยอะมากเลย <laughs> แต่เราก็ไม่ได้เอามันไปกินนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เอามันไปกิน นี่ต้นนี้ ต้นนี้จะดกเป็นพิเศษเนี่ยต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ ลูกเริ่มติดแล้วค่ะนี่นะนี่ ดกไหมคะนี่ มันเป็นก่อนเพื่อนนะคะต้นนี้ เราก็เลยได้เปรียบตรงที่ว่า <laughs> มันเป็นลูกก่อน เนี่ยดูที ใกล้จะถึงพื้นดินเนี่ยต้นพวงนี่ มันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะเพื่อนๆ มันเป็นก่อนเพื่อนมันก็ได้เปรียบนะคะมันก็ได้เปรียบเขา ถ้าเป็นที่หลังเพื่อนมันก็พร้อมกับคนอื่นราคามันก็จะไม่ค่อยดี นี่ เราถึงอยากให้เพื่อนๆชมของเรานะคะว่าเรา มีมะม่วงโชว์ ช่อมะม่วงดอกมะม่วง เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้จะติดเยอะหน่อยเนี่ยต้นเนี้ย เราก็อยู่ในบ้านนะคะก็เลยไม่ค่อยได้มียา ปราบศัตรูพืชเท่าไหร่ อันนี้ก็มีไฮไลท์ของมะนาวนะคะเรามีมะนาวเอาโชว์มะนาวอีกนิดนึง มีมะนาวนะคะมะนาวไร้เมล็ดของเรานะคะนี่ก็ดกพอสมควรต้นนี้แก่มากนะคะ หลายปีแล้ว แต่ก็ยังดกเหมือนเดิมเราก็ใช้วิธีตอนนะคะ ตอนกิ่ง เอาไว้ จำหน่ายนะคะเพื่อนๆ ดีค่ะถ้าทำได้นะไอ้มดแดงมันขายดีอยู่แล้วนะคะโลนึงก็แพงแพงมากด้วย เนี่ยมะนาวของเรานะคะ พันธุ์นี้ไม่มีเม็ดนะคะมะนาวไร้เมล็ด อันนี้พันธุ์ฮาฮิติ ลูกใหญ่แล้วก็น้ำเยอะเนี่ย ของเราจะดกมากเลย ต้นมันแก่เราก็เลยเริ่มตอนนะคะตอนให้ ขยายพันธุ์โดยการตอนเนี่ยดู พาเพื่อนๆชม ใน สวนของเรานะคะสวนในบ้านของเรา ก็จะมีต้นส้มส้มโอมีอยู่2ต้นนะคะ คืออยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นพอดีมันมีเยอะก็ต้องหาทาง ขายบ้างนะคะขอบคุณ7ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณน้องบ่าวอุบล ขอบคุณครูโยลูกชาวสวนนะคะ ขอบคุณ มาคุด Tanner ขอบคุณแหวนแหวนขอบคุณ หลายท่านนะคะที่มาให้กำลังใจวันนี้นะคะ นี่ค่ะ กลับมาที่ต้นเดิมนะคะ <laughs> กลับมาที่ต้นเดิม เราก็ใช้วิธีตอนนะคะ ตอนกิ่ง เอาละค่ะ พาดูชม มะม่วงจนหมดสวนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็มีมะม่วง ต้นนี้ มะม่วงแรดนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงเขียวเสวย แล้วก็มะม่วงอกร่องนะคะ แล้วก็ พาชมมะนาวด้วยนะคะ มะนาวพันธุ์ไร้เมล็ด นี่ก็ได้เวลาพอสมควรนะคะ จะขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่เราก้มมองนี่คือ หมาน้อยก็ มานอนด้วย เดี๋ยวจะให้ชม <laughs> นี่ค่ะ ลูกชาย ลูกชายก็มานอนเฝ้านะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะครูโยลูกชาวสวน ขอบคุณ น้องบ่าวอุบลนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ